สวัสดีค่ะ นางสาวนิสรินบาราสารเลขที่ สามสิบห้าม สี่ทับสาม วันนี้จะทำการทดลองหยดน้ำลงบนใบไม้ที่มีคุณสมบัติเป็น Hydrophobic และ Hydrophilic ค่ะ ใบที่เราใช้คือใบอะโวคาโด และใบลีลาวดี แต่ว่าจะใช้เป็นข้างหลังค่ะ ใบอะโวคาโดมีลักษณะเป็นผิวเรียบและมันเล็กน้อย เมื่อหยดน้ำลงไป จะดูเหมือนกับว่าน้ำยังเป็นเม็ดอยู่บนใบ แต่ก็ยังมีการซึมของน้ำลงไปในใบอะโวคาโด ซึ่งแปลว่ามีสาร Hydrophilic หรือสารที่ชอบน้ำเคลือบอยู่บนใบนั่นเองค่ะ ด้านหลังของใบลีลาวดีมีลักษณะเป็นขนอ่อนๆ เมื่อหยดน้ำลงไปแล้ว น้ำจะเป็นก้อนและใบไม่เปียก แปลว่ามีสาร Hydrophobic หรือสารที่ไม่ชอบน้ำเคลือบอยู่บนด้านหลังของใบลีลาวดีค่ะ Hydrophilic คือโมเลกุลที่มีขั้ว เมื่อเจอกับน้ำที่มีขั้วอยู่แล้ว ทำให้ละลายน้ำได้จับตัวกันได้ดี ส่วน Hydrophobic คือโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว เมื่อเจอกับน้ำจึงไม่สามารถเข้าร่วมกับน้ำได้ และยังมีการนำสาร Hydrophobic มาใช้ประโยชน์ เคลือบผ้าเพื่อให้ผ้าไม่เปียกไม่เลอะน้ำค่ะ